บางอย่างที่บอกบางไม่ชอบให้ใครมาจีบบางแบบรุกมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นแบบ เขาก็อยู่แบบเป็นเพื่อนเราให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าเรารู้สึกแบบธรรมชาติดีไออ้อนใครเดี๋ยว
ไปปาปา
เขาโอบอะอ้อนเราไหมหรือเราอ้อนโอบเอางี้อะ
ต้องตอบด้วยเหรอเนี่ย
โอบโทรมาฮัลโหลปราง
ก็เสียงนี้แหละสวยอยู่แล้วน่ารักอยู่แล้ว วาเลนไทน์พรุ่งนี้เนี่ยค่ะ
อ่าพรุ่งนี้ทำอะไร
บอกใครอ่ะ บอกใคร
พรุ่งนี้รับงานไหม
พรุ่งนี้เนี่ยค่ะพรุ่งนี้ไม่มีงาน
อ๋อ
อ่านี่โอบก็ไม่มีงานเหมือนกันไปไหนหรอ
โอบไม่อยู่เมืองไทยอย่างนี้นะ เออแต่โอบไม่อยู่เมืองไทย ช็อต feel อีก
ไม่ไม่มีนัดหรอคะพรุ่งนี้คุณปราง
ว่างอยู่ค่ะ
อ่า
รู้สึกไงว่าหลายคนมองว่าวาเลนไทน์นี้เราจะไม่เหงาแล้ว
นี่แหละ
ก็ไม่เหงาทุกวันอยู่แล้ว
วายอันนี้บอกหรืออวดฮะหรือยังไง
ไม่เหงาอยู่แล้วเพราะมีเพื่อนดีๆครอบครัวน่ารัก
อ่าแค่มีความรักรอบตัว
ความรักรอบตัวเรา
เออ
ลุ้นหรือว่าแบบ คาดหวังอะไรไหม
ไม่ลุ้นไม่คาดหวังเลยค่ะอย่างที่บอกชอบความเป็นธรรมชาติไม่ต้องเซอร์ไพรส์นะคะขอร้อง
แล้วสิบสี่กุมภาเนี่ยคือจะได้เป็นช่อดอกไม้หรือต้นไม้หรือว่าอะไรคะ
ก็ยังไม่รู้เพราะวันนี้ยังไม่ใช่วันที่สิบสี่ไง
แล้วอยากได้อะไรเราชอบอะไรต้นไม้
ไม่ไม่อยากได้อะไรเลย อยากขอแค่เวลาก็พอ
ต้นไม้ได้ไปแล้วไงตอนเออตอนเขามาพิธีไง
อ๋อ
ต้นไม้เขามีไว้แสดงความยินดีค่ะ ไม่ได้แสดงความรัก
ว้ายแล้วแสดงความรักต้องทำยังไงอะแสดงความรักต้องทำยังไงหรอวิดีโอคอล
ทำการบ้าน
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้เพลงประกอบดีมากเลยอ่ะ
รอไหมรอ video call ไหมรอ video call เขาไหมคุณเจน ไม่ตอบละ
ไม่รอ รอทำไม
ปางเหมือนเหมือนครั้งที่แล้วปางก็พูดถึงเรื่องเวลาครั้งนี้ปางก็พูดถึงเรื่องเวลาอีก
เออ
แสดงว่าโอบเขาไม่ค่อยมีเวลาให้หรอ
ใช่คือสำหรับบาง ไม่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 ใช่ว่าเขาไม่มีเวลาให้เรายุ่งมากด้วยเหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็พยายามที่จะหาเวลาเจอกันอยู่แล้วหมายถึงว่า
เออ
อย่างที่บอกว่ากว่าจะพัฒนาอะไรได้สำหรับบางเวลาเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกับว่า
อ่า
มันควรจะได้เรียนรู้กันและกันให้มากก่อนที่จะแบบตัดสินใจอะไร
สบายใจไหมคุณปางว่าแบบว่าเออโอบเขาพูดก่อน เขาเหมือนแบบเปิดเกมรุกก่อนอะไรเงี้ย
ก็ดีพอที่ผ่านมาบอกให้เขาจีบแต่ไม่จีบไง
อ่า
เขาก็เลยแบบ
ก็เป็นแบบนั้นไป
ไม่กล้า
แต่ว่าเรารู้รู้มาตลอดว่าจริงๆเขาก็มีใจให้เรา
ก็ รู้แบบไม่รู้ไง
เออ เออกลิ่มกลิ่มมายังไง
ก็อยู่ตลอดไงไม่ไปไหนเลย
อ๋อเหรอ คือเขาพยายามโทรหาเราตลอดทักทายทักถามตลอดหรือยังไง
แต่เป็นแบบเพื่อนกันค่ะเป็นเพื่อนกัน
เออทุกวันนี้ happy กับกับการแบบค่อยๆเป็นค่อยไป
ใช่บางอย่างที่บอกบางไม่ชอบให้ใครมาจีบบางแบบรุกมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นแบบ เขาก็อยู่แบบเป็นเพื่อนเราให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าเรารู้สึกแบบธรรมชาติดีจริงใจดีอะไรอย่างเงี้ย
เวลาหันมาปุ๊บก็เห็นเขาอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็ไม่ได้เห็นตลอดแต่ก็บอกอยู่ไม่ค่อยมีเวลา
เออเขาหรือเราไม่ค่อยมีเวลา
ทั้งคู่ทั้งคู่
เออ
เราทำงานเยอะเขาเที่ยวเยอะ
เออเออแล้วได้ดูได้ดูบทสัมภาษณ์เขาไหมว่าจุดเริ่มต้นที่เขาได้มาเจอเราหรือคิดถึงเรามันคืออะไร
เขาบอกว่าอะไรนะคะ
เขาบอกว่าเขาแบบหาแบบนักแสดงคนอื่นไม่ได้แล้วเขาแบบ เปิดไอจีมาแล้วโผล่ขึ้นมาเป็นรูปเรา
อ๋อเรื่องที่ไปเป็นนางเอก เอ็ม วี ใช่ไหมคะ
อ่า
ก็เป็นพรหมลิขิตเหรอ
อ่ะพูดเองเลยเหรอ
เรารู้เราก็รู้สึกอย่างนั้นหรอ
พูดเองเลยเหรอ
คุณเล่น
ไม่เล่นแล้วล่ะอันเนี้ย
ก็ก็บอกว่าสไลด์ถ่ายไอจีเราเจอไงก็แสดงว่าแบบเป็นพรหมลิขิตหรือเปล่าไม่รู้
เออเออ แต่ว่าเราก็รู้สึกงั้นเหมือนกันว่ามันคือพรหมลิขิตทำให้แบบมาเจอกัน
ไม่ตั้งแต่รู้จักกันเรารู้สึกว่าเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันมากกว่าหมายถึงว่าเป็นคนที่แบบอย่างที่ปางบอกเขาให้คำปรึกษาอะไรบางเยอะมากในฐานะแบบ ศิลปินอะไรอย่างเงี้ยก็แค่นั้นเองก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่คุยกันเฉยๆค่ะ
กำลังใจแบบว่าเขาเรียกการส่งเสริมด้านใจกันนะปาง
เออ
เขาส่งเสริมเรายังไงบ้างเพราะทำงานมันก็เหนื่อยบางทีมันก็ล้า
ก็
ทานค่ะ
ไปไหน
ทานค่ะ
มาใหม่
เออ
กำลังใจเหรอคะ
ปวดท้องเดี๋ยวทางนี้ได้เลยนะคะ
ว่าพาราว่านี่แบบว่าพารา
ก็ให้กำลังใจคือส่วนใหญ่เขาก็เขารู้ว่าเราเจออะไรดราม่าเยอะส่วนใหญ่เขาก็แค่เป็นกำลังใจให้เฉยๆว่าแบบเออทำได้อยู่แล้วอะไร
เออ เออ
มันมีแบบ feel อ้อนๆไหม
เออ
อ้อนๆแบบเราเหนื่อยอ่ะ
เสียงสามเสียงสี่อะไรเงี้ย
อ่ะลองโทรศัพท์ดู
ไม่ไม่เป็นเป็นแกล้งอ้อนดูแกล้งอ้อน
เออแกล้งอ้อนให้ดูหน่อย
เออ
ใครอ้อนใครเดี๋ยว
ปาง
ไป
เขา
ปาง
ปาง
อ้อนเราไง
ใครอ่ะใครอ่ะใคร
เอาปาง
โอบอะอ้อนเราไหมหรือเราอ้อนโอบเอางี้อะ
ต้องตอบด้วยเหรอเนี่ย
ตอบสิเราเป็นดารา
ไม่ใช่
ตอบหมดแหละดาราห้ามมีอะไรปิดบัง
ไม่ใช่กับเพื่อนมันก็อ้อนได้ไงกับเพื่อนก็อ้อนได้
เออ เออ
ลองอ้อนให้ดูหน่อย
ไม่เอา
อ่ะแสดงว่ามี
ทำไมเธอดูเขินจังเลยอะ
แสดงว่ามี
ชอบเขินเนี่ย
มีป่ะฮัลโหลเต้งอะไรอย่างเงี้ยมี
ไม่มีไม่มีพอแล้วพอแล้ว
มีมี อ่ะแล้วปกไม่ปกติเราคุยกับเขาเราเราคุยน้ำเสียงแบบไหนปลางอย่างเช่นสมมติโอบโทรมาฮัลโหลปลาง
ก็เสียงนี้แหละสวยอยู่แล้วน่ารักอยู่แล้ว
เออ
จริงเหรอ
เราเราเรียกเขาอะไร
เนี่ยอ่ะปากมาเลย
เราเรียกเขาอะไรปางเรียกเขาอะไร ทุกวันเนี้ย
เขาบอกมีคำโอบบอกว่ามีคำเรียกเฉพาะสองคน
ไม่จริงชียังไม่ได้ตอบอะไรทั้งนั้นพูดเธอโกหก
ชี้บอกหลังไมค์ค่ะ
พูดเธอโกหก
ชี้พูดหลังไมค์ค่ะ
ไม่จริงใช่ไหม
มีไหมมีไหมล่ะมีไหม
อ่ะ แต่ว่ามี
มีไหมล่ะ
ไม่จริง
แต่ว่ามี
จริง
นางบอกนางบอกอยู่เนี่ยว่า
เออ มึงก็โป๊ะ
โป๊แล้วไม่มีค่ะเรียกกันปกติค่ะ
เออ นี่แหละโอบเรียกโอบ
ก็เรียกออกปกติ
งั้นถามกันโอบได้ดูสัมภาษณ์ครั้งที่แล้วไหม
อ่า
ได้ดูแล้วหรือยัง
ดู
เขาว่าเขาเขายังไงบ้าง
เขาดู เผลอๆเขาดูอยู่ตอนเนี้ย
อ่ะไม่ละครั้งที่แล้วเขาดูเราเขารู้สึกยังไงบ้างเขาชอบเราอยู่ไหมว่าที่เราขำขนาดนั้นน่ะ
เออ
ชอบอยู่แล้ว
บอกอะไรอะไรนะชอบอยู่แล้ว
สุดๆเรามันสาวรุ่นใหม่เออ
แป๊บนึงตอบขนาดเนี้ยคำถามต่อไปถามว่าอะไรดีถ้าเป็นนักข่าวอ่ะ
คือ
เออ
จะถามอะไรอีกไม่มีอะไรจะตอบแล้ว
ไม่แต่วาเลนไทน์
ก็ถามว่าเขาพอเขาดูแล้วเขารู้สึกยังไงบ้าง
ไม่แต่ เขาแซวเราว่าไงบ้างฮะ
แซวว่าอะไรหรอก็แซวว่าแบบจีบไม่ได้เราเลยหรอ
อ๋อ อวันนั้นชาวเน็ตเป็นห่วงปางว่าวันนั้นผมร่วงไหม การม้วนผมแบบอะไรของเราอ่ะวันนั้นอ่ะ
ก็เป็นห่วงอยู่แต่วันเนี้ยผมสวยอยู่
เออ อ่ามันเขินเหรอพี่นักข่าวเขาขยี้เหรอหรือยังไงปราง
อ่า
ก็เขาไม่ได้คอนเทนต์สักทีเขาก็ถามไม่หยุด
เอาใช่ใช่ใช่ถามไปเรื่อยๆเออ
อ๋อเขาไปขยี้เรา
พอเราตอบว่าเออโสดอยู่แต่จีบไม่ได้แล้วนะคะจบเลย
อ่า
เอ
อ่าอ่า
อเพราะว่าได้คอนเทนต์แล้ว
เพราะว่าไงเพราะว่าอกจีบอยู่
บอกว่ามีเจ้าของแล้วเงี้ยเหรอ
ก็คุยอยู่คนเดียว
เขาคุยเราคน
ไม่คือปกติเวลาคุยกับใครเนี่ยบางจะคุยคนเดียวเพราะฉะนั้นการที่ปางบอกว่าจีบไม่ได้แล้วไม่ยังไม่ได้บอกว่าเป็นแฟนกันแต่หมายถึงว่า
เออ อ่า ศึกษาอยู่
ศึกษาอยู่แล้วเราเป็นคนที่แบบชอบคุยกับใครอ่ะคุยคนเดียวเพราะฉะนั้นอ่ะขอคุยกับคนนี้ก่อนแล้ว
เออ
เดี๋ยวว่างบอกใหม่
อ่า
แต่
ก็ไม่นานหรอก
แต่ตอนนี้ไม่ว่างแล้ว
แต่ตอนนี้ไม่ว่างแล้ว
อ่า
แสดงว่าไม่ใช่คนคุยแล้วตอนนี้พัฒนาไปมากกว่าคนคุย
ก็เดี๋ยวพักอะไรยังไงเดี๋ยวบอกแต่ตอนนี้ยัง
เออ
หรือว่าหรือ
ไม่แต่
เออหรือว่าพรุ่งนี้มันจะเปลี่ยนสถานะ
ก็เป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้ไงไม่รู้
อ่า
ตื่นเต้นไหมพรุ่งนี้ตื่นเต้นไหมแบบคนจับต้องเยอะเลยอ่ะ
แต่แต่
ตื่นเต้นใช่ไหม
เออ
ไม่เคยตื่นเต้นกับวันวาเลนไทน์เท่านี้มาก่อนเลย
ไม่แสดงว่าในไม่ยังไงอ่ะ
ทำไมมันมันอาการมันเป็นยังไงมัน
ในใจมันคาดมันคาด
รออะไรหรือยังไง
คือ
หวังเหรอ
ไอเราอะไม่ได้รออะไรแต่คนทั้งประเทศรออะไรอยู่
รออ่า ไม่แต่มันกระชุ่มกระชวยใช่ไหมปาง มันดูปางกระชุ่มกระชวยมากกับวาเลนไทน์ปีนี้อ่ะ
ใช่คือปกติว่าวันวาเลนไทน์มันก็จะเป็นวันแบบวันแห่งความรักใช่ไหม
เออ
แต่อันเนี้ยมันลุ้นๆไงก็ไม่รู้
มันเริ่มหรือยังหมายความว่าจากความเป็นเพื่อนร่วมงานตอนเนี้ยปางเริ่มความรักให้กับโอบหรือยังคะ
โอ๊ย
มันตรงไปเหรอเขาถามมันตรง
อะไรอ่ะ
มันแรงไป
มันตรงไป
แรงไปเหรอ
นี่เก็บไว้เดี๋ยวฉันมีงานสัมภาษณ์
เริ่ม เดี๋ยวมีงานเดี๋ยวหาประเด็นให้ใหม่ไม่ต้องกลัวตอบได้เลย
ไม่มันก็เป็นความรู้สึกที่ค่อยๆพัฒนาแต่มันก็เป็นธรรมชาติดีหมายถึงว่าแบบ
เออ
มันก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจากแบบเพื่อนร่วมงานมันก็แบบเออสนิทกันมากขึ้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางว่ามันก็แบบ
เออ เออ
มันไม่รีบดีอะชอบ
อ่าแต่เราก็เริ่มมีความให้ใจเขาแล้ว
ก็คุยอยู่คนเดียวก็ก็บอกเราไงว่าแบบโสดแต่ไม่ว่างแล้ว
เออ รักเขาแล้วเหรอคะ
ไม่พูดหรอก พอหรือยังได้หรือยังคอนเทนต์อะ
ยังไม่ได้เลยเลย
ยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ย
อ่ะ งั้นพรุ่งนี้ลงรูปสวยๆกันเดี๋ยวจะทำประกอบข่าว
เออ
ลงรูปสวยๆนะ
ได้ค่ะไม่ว่างมีนัดแล้วพรุ่งนี้
อ้าว
อ้าว
ที่บอก
สรุป
อ๋อ
สรุป
มีประโยคจบเหมือนกันที่แล้วก็จบเหมือนกันประโยคนี้
ก็
ไม่ว่างมีนัดแล้วพรุ่งนี้
เออ วันนี้สรุปไว้ไง
ไม่มีงานแต่มีนัดแล้วค่ะ
อ่า
นัดนัดกับใคร
นัดกับใคร
เออ
มีอยู่คนเดียวก็เลยต้องไปกับคนนั้นค่ะ
เออ
ลงรูป
โอเคไหม
โอบเหรอ
จะเห็นรูปคู่ไหม
เออ
เออ
หวานกี่โมงหวานกี่โมง
ขอคิดดูก่อน
นั่งดินเนอร์แล้วสลับกันถ่ายคนละมุมเงี้ยเหรอ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
คอนเทนต์ซ้ำนะคิดใหม่นะ
ไปเรื่อยนะคะ
เออ
ซ้ำแล้วหรอซ้ำไม่ได้
มันซ้ำ ทุกคู่ถ่ายเราอย่าไปถ่ายอย่างนั้น
ก็เห็นเงา
เราแบบมุดไปใต้โต๊ะบ้างเราเซลฟี่ไหมเออ
เอาล่ะเดี๋ยวก็รู้
พรุ่งนี้
ปล่อยฉันไปเถอะ
พรุ่งนี้มีข่าวใหญ่ไหมเอาแค่นี้
ไม่ไหวแล้วไม่
พรุ่งนี้มีข่าวใหญ่ไหม
ผมค่ะผมยุ่งค่ะช่างผมมองแล้วค่ะ
พรุ่งนี้มีข่าวใหญ่ไหมคะปาง
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
อ่าเล็กๆโอเค